โอ้ยคนผู้งามผู้ใดก็อยากเข้าไปเบิ่งคนผู้งามผู้ใดก็อยากเข้าไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยออนซอนนี่ล่ะเขาว่าผู้งามก็ขายได้ Hello my friend Lucy thank you you so much welcome the my house Duangduean thank you come back แล้ว Lucy come back แล้วชวนลูซี่มาเที่ยวเมืองไทยอยู่นี่ Welcome to Thailand Lucy Lucy Welcome to Thailand ลูซี่เขารู้จักกันเงินเงินประเทศเขาเดะลูซี่ Welcome to Thailand Welcome to Thailand อันนี้จั่งค่อยของไทยนี่ของไทยของไทยเบิ่งได้ก็บ่รู้ตัวหนังสือดอกพี่น้องเอ้ยมันตัวน้อยตัวนิดป้าเดือนมองบ่ค่อยเห็นมันตัวหนังสือน้อยโพดมองบ่ค่อยเห็นดอกเบิ่งก็บ่ออกรู้แต่ว่าเป็นเหรียญซื่อๆตาบ่เห็นหุ่งรู้แต่ว่าเป็นเหรียญซื่อๆอันนี้ก็จัก พ.ศ. อิหยังบ่ค่อยเห็นหุ่งพี่น้องเอ้ยตาดีตาไม่ดีตาไม่ดีตาดีก็ไคแหน่ต้องเอาเขาส่องขยายคักคักมาส่องเขาส่องขยายคักคักมาอันนี้ปีสามสิบเท่าใดน้อนี่เนาะโอ้ปีสามสิบหกปีสามสิบหกปีสามสิบหกปีปีสามจักสามเท่าใดพี่น้องห้าสิบอันนี้อันนี้ห้าสิบ สี่สิบห้า สี่สิบห้า พศหยังน้อบัดนี้เนาะบ่เห็นหุ่ง พศสามสิบ สามสิบเท่าใดน้อนี่ พศสามสิบเท่าใดนี่สามสิบหกอืมสามสิบหก สามสิบหก สิบ สามสิบแปด อันนี้ สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าสี่สิบเก้าสตางค์คักวะ อันนี้สี่สิบสามพี่น้องสามพี่น้อง สองพันห้าร้อยสี่สิบสามมันนี่ ยี่สิบห้าสตางค์พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสาม นี่สามสิบเก้า สามสิบเก้า สามสิบเก้า